ควายที่คนผอมเหมือนหัวควายสัตว์ที่หญิงหน้าตาอุบาทเลยปัญญาอ่อน
แม่มึงก็ไปขายตัวกะหรี่ในเล้าเด็กเหี้ยกระต่อเด็กเหี้ยขายตัวในตู้ปลาไอ้กระต่อทุเรศ
ไอ้หัวควายหน้าตาก็เหมือนขุนช้างคุณแผนที่มึงหัวโล้นไอ้สัตว์ปัญญาอ่อนที่หุ่นไม่น่าเหี้ย
ไอ้นั่นเงี้ยหมาแม่มึงใส่กระต่อเด็กเหี้ยบ้า ไอ้ลูกข่วยสมองสองเซลล์เด็กเหี้ยข่วยเด็กกูเตะไอ้ข่วยบ้า
ไอ้ควาย ขอตีหัวพ่อมึงหน่อยได้ไหมตุ๊ดไอ้เหี้ยท้าด่าไม่ด่าควยท้าเหี้ยไม่เอาปัญญาอ่อนที่ไรค่าที่รองไอ้ควายที่ชนนั้นตีที่บ่าวไพ่ที่ราชดิกูลชั้นล่างไอ้สัตว์
ไอ้กูไอ้สัตว์เด็กเหี้ยมันจนเด็กบ้าจนเด็กที่ไม่ก็มาก้าไอ้เหี้ยข่วย ข่วยใครเขาจะเหมือนมือเด็กเหี้ยข่วยก็ต่อไอ้เหี้ยชนชั้นทาสไอ้เหี้ยจันทานหน้าเหี้ยกระจอก
ที่บ่าวไพ่สำหรับกูไอ้สัตว์ มึงด่าไปกูออกห้องสิบนาทีกูลืมเลยปัญญาอ่อนไม่ได้อยู่กับสายตากูตั้งแต่แรกเลยตุ๊ดไอ้หน้าเหี้ยควายที่โนเนมที่โนเนมที่ขยะไอ้สัตว์ที่ชนนั้นตีที่ชนชั้นล่างไอ้ที่บ่าวไพ่หัวควยไอ้สัตว์ที่โดนกูบูลลี่ขี้ตมไอ้สัตว์นั่งซึมเศร้าน้ำตาคอเบ้าหน้าขอบสายควาย
ไอ้บ้า ข่วยบ้าไอ้เหี้ยด่าอะไรก็ไม่สู้กูไอ้กระต่อนั่งงงนั่งเงียบหลายรอบเลยสัตว์ไอ้เหี้ยนั่งลงนั่งดับไอ้กระต่อใครเขาจะเหมือนมึงไอ้เด็กเหี้ยทุเรศ ไอ้เสี่ยวเด็กเหี้ยมึงดูหน้าตาเหมือนเหี้ยหน้าตาก็ทุเรศทุรังไอ้เด็กกระจอกเด็กเหี้ยข่วยเด็กเหี้ย
วอยท้าด่าไม่ด่าเว้ย
ไอ้ข่วยนี่นี่ใน Spotify ชื่อยังอินเดียอยู่เลยข่วยเด็กเหี้ยมึงเป็นไอ้เหี้ยอะไรพม่าอินเดียไอ้เหี้ยไอ้พม่าละมันไอ้กระจอก
ท้าด่าไม่ด่าเว้ย ท้าด่าไม่ด่าเว้ยท้าด่าไม่ด่าเว้ย วายด่าปะด่าด่าปะด่าด่าปะด่าด่าปะ
ไอ้นั่งงงนิ่งเงียบๆแม่ไม่กระพริบไอ้กระจอก
ด่าปะด่า ด่ากูบ้าด่ากูบ้า
ไอ้เด็กเหี้ยไม่กระพุบไม่พริบไอ้กระจอกไม่กงไม่ก้านไอ้เด็กเหี้ยกระจอกเฮ้ยไม่ไม่รับเสียงไอ้เด็กน้อง
ไม่ด่าเปล่าด่าด่าปะด่าด่าปะ ด่าปะด่าปะ แต่แต่แต่พ่อตายลิชิบอกแต่แต่บอกแต่แต่พ่อที่ต่อที่ฟังกูมาแต่แต่บอกแต่แต่พ่อที่ต่อลิชิบอกแต่แต่บอกแต่แต่พ่อที่ต่อที่ตุ๊ดแต่แต่บอกแต่แต่พ่อที่ต่อลิชิต่อนั่งเงียบใส่กูมาแต่แต่บอกแต่แต่ต่อที่ตุ๊ด
ไว้ลูกชูไอ้เด็กกระจอก ไว้ไอ้ นี่ไม่สู้
แต่แต่บอกแต่แต่พ่อที่ต่อลิชิต่อนั่งเงียบใส่กูมาแต่แต่บอกแต่แต่พ่อที่ต่อที่ตุ๊ดบอกแต่แต่บอกแต่แต่พ่อที่ต่อแต่บอกแต่ไม่ต่อแต่บอกแต่พ่อที่ต่อแต่แต่ไม่ต้อง
ไม่สู้นั่งด่าแล้ว ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว วันนี้ภาษาภาษาภาษาที่ภาษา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 
ไว้แต่ต่อพ่อไม่แต่แต่บอกแต่แต่พ่อที่ต่อลิชิต่อท้าด่าไม่ด่าแต่แต่บอกแต่แต่พ่อที่ต่ออยู่ตัวสั่นแต่แต่บอกแต่แต่พ่อแต่ลิชิต่อท้าด่าไม่ด่าแต่แต่บอกแต่แต่พ่อที่ต่อที่ตุ๊ด
ภาษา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 ไปแต่ไม่สู้นั่งแต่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 ภาษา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 ไอ้เด็กก็ตัวก็ตัดก็ดีมาใส่ก็ตัดไอ้ไฟใส่ก็ดีมาใส่ได้ยินว่าถ้ากูจะด่าถ้ากูที่มาก็กูให้เป็นใส่ก็ตัดมันก็มันก็ได้ด่าถ้ากูเดี๋ยวใส่ก็ตัดขีดว่าใส่แต่ก็ตัดก็ตัดก็ตัด
ที่ตุ๊ดแต่บอกแต่แต่บอกแต่แต่บอกแต่แต่พ่อแต่ลิชิต่อ แต่แต่ บอกแต่แต่ พ่อที่ต่อเรื่องเบา เรื่องเบาแต่แต่แต่บอกแต่แต่พ่อแต่ลิชิบอกแต่แต่บอกแต่แต่พ่อที่ต่อ ตัวบอกแต่แต่บอกแต่พ่อต่อให้เขาจะมีต่อ
ไอ้เด็กก็ต่อไอ้เด็กก็ต่อก็ตัดก็ขี่มาภาษาก็ตัดก็มาใส่ก็ตัดถ้าใส่ใส่ก็ดีมาได้ขี่มาใส่ไปใส่ก็ตัดวันไปใส่ไม่ใส่ไปขี่มาใส่ไปใส่ก็ตัดขี่มาใส่ไปใส่ก็ตัดก็ตัดก็ตัด
ที่ต่อที่ต่อแต่แต่บอกแต่แต่พ่อแต่พ่อแต่ต่อแต่แต่บอกแต่แต่พ่อที่ต่อที่แต่บอกแต่แต่พ่อแต่พ่อแต่แต่บอกแต่แต่พ่อแต่แต่พ่อที่ต่อที่เยียวยา แต่แต่บอกแต่แต่พ่อที่ต่อบอกแต่แต่พ่อแต่บอกแต่พ่อแต่
ไอ้เด็กเหี้ยไอ้เด็กก็ตัวก็ตัดที่นั่งงูใส่ก็ตัดนั่งงูนั่งกัดก็ดีมาใส่ไปใส่ก็ตัดนั่งงูเนี่ยเด็กก็ตัดแต่ที่ใส่ก็ตัดก็ใส่ไปใส่ก็ตัดก็ตัดใส่ก็ตัดไอ้เด็กก็ตัดเด็กก็ตัดไปใส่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 เด็กสู้ไอ้เด็กเหี้ย
แต่บอกแต่แต่พ่อแต่ลิชิต่อแต่แต่บอกแต่บอกแต่พ่อที่ต่อที่ต่อแต่ แต่บอกแต่พ่อแต่แต่บอกแต่พ่อแต่ ต่อที่ต่อให้แต่แต่บอกแต่พ่อแต่ลิชิต่อแต่บอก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 แต่
ไอเด็กเหี้ยคุยแม่งก็ตายใส่ก็ตัดตู้แต่ไม่ใส่พี่แม่ไม่ใส่ไม่ใส่ก็ตัดตู้แต่ไม่ใส่ไม่ใส่ก็ตัดเอา เอาเอาไอเด็กเหี้ยคุยนั่งได้ไปเบาไอ้เด็กก็ต่อไอ้เหี้ยไม่เบาไอ้เหี้ยไม่ได้ยินเลยคุยก็ต่อตู้แต่ไม่ใส่ที่แม่ไม่ใส่ไม่ใส่ตู้แต่ไม่ใส่ไม่ใส่เอากินแรงกินแรงกูเอากินแรงหาพ่อเมื่อไหร่
พ่อแต่ต่อให้เขาเจอมึง
ไอเด็กก็ดำไอเด็กเหี้ยมานั่งกินโลกินแรง
ไอ้เหี้ยวนคำไอ้เอ้ยพอเลยสัตว์เอ้ย
เด็กเหี้ยก็ไปมาใส่มาใส่ไม่ใช่ตู้แต่ไม่ใช่ตู้แต่ไม่ใช่
ต้องไอ้เหี้ย
ไอเด็กเหี้ยด้วยไอ้เด็กก็ตามแต่แต่นั่นว่าดูแต่แต่ก็ตัดก็แต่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 
ไปวันนี้ทำไมต้องอะไรวะมึงถามจริงไอ้เหี้ย
ไปไอเด็กเหี้ยกูไปเขียนว่าได้หิมะมาได้แต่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 หิมะมาได้แต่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 
กูถามคำหนึ่งนะเว้ยวันนี้พวกกูเป็นกลางตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
แต่แต่แต่ ไป วันนี้ไปแต่ที่เราเรื่องทำไม่ใช่แต่แต่แต่ไม่ใช่แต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 ่
นะ ถูกต้องปะเนี่ย
แต่แต่แต่ ไอเด็กเหี้ยก็อยู่อะไรที่มาแต่มีเด็กแต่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 ไปเดี๋ยวแต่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  ไปดูแต่ที่เราได้ที่มาแต่ที่เราได้แต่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 
ไม่สัตว์ไม่สัตว์ไม่สัตว์
ไอ้ แต่
ลูกชูเดอะแบร์ลูกชูเดอะแบร์
ไอ้ควายมึงยังไม่ยาอ่อนเดี๋ยวควายตัดขี่มา อ้วน Pserz เด็กเหี้ยจะด่ากูมือเตรียมแพ้ได้เลยเด็กกระจอกเข้าใจปะเฮียไม่กับข้อมือเฮียมือมากะเด็กก็แต่ที่มันไม่ใช่แต่มันแต่ที่แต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 ่ไอ้เหี้ยก็แต่ที่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
อ้วน พ่อ
คนที่ดีมาใส่หินมาใส่แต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 ่ไอ้เหี้ยอ้วนเดินมาจาก
อยากด่าเล่นด้วย
ไอ้อ้วน Pserz เด็กเหี้ยจะด่ากูมือเตรียมแพ้ได้เลยเด็กกระจอกเข้าใจปะ
ไอ้น้องที่
อ้วน Pserz จะด่าทุกจะด่าทุก
เฮ้ยมึงเอาอย่างนี้เว้ย
ไอ้เหี้ย
มึงบอกว่าต่างคนต่างรายการใช่ปะ
โหลเพื่อนใช่ Pserz ป่ะเพื่อน
กูอยากวัดไมค์
ไม่วัดไม่วัดด่าไม่สู้ไอ้ที่จะวัดใหม่แล้ว
มึงวัดไมค์เลยเฮีย
ไว้ไม่วัดจะด่าไม่สู้จะวัดใหม่อีกแล้ว Pserz เอกทอก
อ้าวไอ้เฮียก็ก็มึงตั้งชื่อเองไมค์กล้าฟอร์มอะไร
ไอ้ไมก้าเนยไมก้าเนี่ยเอาด่าป่ะเนี่ยด่าต่อไหมด่าต่อไหม
Pserz
ไม่งั้นคลิปฟรีนะเว้ย
ด่าเดิมพันเปล่าด่าเดิมพันเปล่ากู
ด่าคลิปฟรีนะเว้ยด่าต่อไหม
มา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 กูเดี๋ยวกูกลางให้มาเดี๋ยวกูกลางให้มา
เอางี้เอางี้คลิปฟรีเอางี้คลิปฟรี
เดี๋ยวกูโอน
เอางี้ฟรีน้อง
สามพันเอาเปล่าแล้ว
ไม่ไม่สนไม่สนไม่สนถือถือว่ามึงด่าฟรีไปแล้วเด็กเที่ยมึงไม่ด่าต่อมึงมึงด่าแล้วใช่ไหมเพื่อน
เอาแค่พันเดียว
แบนกูอีกแล้ว แบนกูอีกแล้วอ้าวปึ๊บเลยเมื่อกี้อะไรอ่ะ โอ้หลาย Pserz เป็นไรอะน้องไปแล้วเจอกันน้องอยู่
วันนี้คิวกูจัดรายการว่ะมีเซียวมายืนแตะมาเกะกะอยู่รายทางว่ะกันคิวมึงคิดว่ามึงเป็นชายกลางยัดแม่มออกจากบ้านไปตอนบ่ายไม่อายยามว่ะอยู่รวมกันเป็น